วัสดีปีกระต่ายค่ะ ค่ะ กระต่ายก็ มีบางมีท่านผู้นำประเทศเราเนาะเป็นใหญ่เป็นโต แต่สังเกตท่านมีที่ปรึกษาด้านด้านนี้ดีค่ะ เห็นท่านใส่เสื้อผ้าเป๊ะมาก เพราะว่าปีนี้กระต่ายห้ามใส่เสื้อผ้าสีสดใสเด็ดขาดนะมันจะไปกระทุ้งเลขที่ป่วยไข้เนี่ยให้ร้ายมาก นี่ค่ะนะคะผังชะตาเกิดของคนปีกระต่ายก็อยู่ที่ตะวันออกค่ะนี่เลยค่ะนะคะเถาะตะวันออก เลขนี้เลขยี่สิบปีค่ะคนปีเถาะนะคะเมื่อเดือนที่ท่านรับตำแหน่ง ท่านมีหมายเลขแปดนะหมายเลขแปดถ้าอยู่ทิศนี้ดีนะคะค่ะหมายเลขแปดของยุคแปดนะ เพราะว่ามาอยู่แล้วยิ่งมาเมื่อเดือนกันยาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออนดูนิดนะคะน่าจะใช่นะออนจะจำเรื่องตัวเลขได้ฮะออนจะไม่ต้องทบทวนอะไรมากค่ะใช่ค่ะเมื่อเดือนกันยาเนี้ยหมายเลขแปดมาท่านรับตำแหน่งเลยหมายเลขแปดมาตรงนี้นะคะพอเดือนตุลาหมายเลขเจ็ดมานะคะพอเดือนพฤศจิกาเมื่อเดือนที่แล้วหมายเลขหกเดือนนี้หมายเลขห้าน่าจะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาน่าจะมีการตรวจเช็คสุขภาพท่านน่าจะมีที่ปรึกษาดีออนสังเกตจากสีเสื้อผ้านะคะกับฤกษ์ยามอะไรของท่านที่ท่านวางหมากเอาไว้ออนว่าท่านมีที่ปรึกษาด้านด้านนี้ดีค่ะด้านฮวงจุ้ยบ้านแน่นอนค่ะท่านเป็นคนจีนด้วยนะคะอย่างออนออนก็เป็นคนจีนนะคะค่ะออนนามสกุลแซ่ตันค่ะค่ะแม่ก็จีนพ่อก็จีนค่ะแม่นามสกุลซุ่นใช้ค่ะก็เหมือนเซี่ยงใช้นั่นแหละค่ะก็เนี่ยค่ะผังชะตาเกิดของคนปีเถาะก็อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นปีนี้ท่านมีไทยสวยคุ้มครองอยู่นะแต่หมายเลขเนี้ยหมายเลขหมายเลขสองตรงกลางนี้ค่ะเป็นหมายเลขสิบสองเดือนท่านดูนะคะเนี่ยค่ะหมายเลขสิบสองเดือนค่ะอันนี้หมายเลขหนึ่งเดือนนะคะเดือนนี้หมายเลขร้ายมามาที่เถาะเพราะฉะนั้นหมายเลขร้ายขนาดนี้หมายเลขร้ายอันนี้ร้ายที่หนึ่งเลยนะร้ายทุกรูปแบบนะคะอันนี้ร้ายป่วยเข้าป่วยไข้เข้าโรงพยาบาลหรืออาจเสียชีวิตนะแล้วเลขนี้ล่ะร้ายทุกรูปแบบล่ะร้ายที่ร้ายอันดับที่หนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นมันมาผนวกกันนะคะหมายเลขนี้อ่อนพลังค่ะหมายเลขยี่สิบปีไม่มีพลังที่จะมาสู้หมายเลขสิบสองเดือนกับหมายเลขเดือนได้เลยเพราะฉะนั้นคนปีกระต่ายต้องระวังมากๆนะคะระวังทุกรูปแบบค่ะนะระวังเครียดง่ายท้อง่ายหมดพลังง่ายมากๆค่ะระวังทุกรูปแบบเรื่องร้ายๆทุกอย่างนะคะบางสำนักเขาเรียกผีร้ายห้าตัวบางสำนักเรียกอสุรกายอะไรเงี้ยส่วนสำนักออนบอกว่าระวังเรื่องเลวร้ายทุกรูปแบบห้าอย่างเลยนะค่ะ คดีความอะไรเกิดได้ง่ายมากนะ การพลาดพลั้งถูกหลอกเสียเงินได้นะคะ อุบัติเหตุนะ เสียชีวิตก็ง่ายด้วยค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ หมายเลขนี้นะคะ หมายเลขนี้อยู่ที่คนปีจอ สิบสอง เดือน เพราะฉะนั้นทำไมปีจอไม่แย่ต้องแย่ ท่านที่เกิดปีจอแล้วไม่มีที่ปรึกษาดีๆไม่ได้ระวังเลยเนี่ยฮะ ส่วนท่านผู้นำบางท่านเนี่ย ท่านมีที่ปรึกษาดีๆนะ เลขมันจะยะ มันจะร้ายช่วงเนี่ย กลางเดือนไปแล้วเนี่ยค่ะ ถึงสิ้นเดือนนี้ เพราะฉะนั้นไปวางหมากให้ดี แล้วก็ ไปปรึกษาสินแสให้ดี ไปตรวจร่างกายให้ดีดีกว่านะคะ ไปชาร์จแบตไปเพิ่มพลังตัวเองดีกว่านะคะ แล้วก็ท่านที่เป็นประชาชนทั่วไปถ้ามาผ่านเจอข้าวที่ปีเถาะนะคะ ระวังเลยนะ ดื่มท่านที่อายุมากๆก็ดื่มกินระวังสำลัก เดินระวังล้ม ขาพับง่ายๆเลยค่ะนะ ก็บอกแล้วไง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีการนอนหันทิศมงคลนะ ก็ หมายเลขอะไรนอนทิศไหนนะ มันมีแกนตะวันตกตะวันออกจริงๆแล้วออนสอนคำนวณไว้ที่ที่ที่หนึ่งนะคะ ก็บางท่านคงน่าจะไปติดตามนะคะ เพราะว่า บางที่ออนไม่ได้ลงเพราะว่า บางที่ลงไปแล้วไม่มีคนเห็นเลยสักคนเดียวเลยก็มีค่ะ เพราะว่าออนก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ไม่มีคนดูเลยสักคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะค่ะ ออนก็ส่วนมากจะลงไว้ที่ บางที่นั่นแหละค่ะ ก็ลองติดตามนะคะ ช่องณัฐยาพัฒน์ทั่วไปเลยมีทุกช่องนะคะค่ะ ไลน์ก็ณัฐยาพัฒน์ค่ะค่ะ ไลน์ก็ณัฐยาพัฒน์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ก็อืม เบอร์โทรศัพท์ออนค่ะ ก็จะมี เรื่องราว ของท่านที่จะแก้ดวงเสริมดวง ถ้าเวลาดวงดีออนจะให้ใส่เสื้อผ้าสีดีกระทุ้งเข้าไปเลย แต่เวลาดวงแย่ออนจะให้ใส่เสื้อผ้าสี ที่มาแก้ดวงได้ค่ะ ก็คือมาบั่นทอนดาวหมายเลขหลายได้นะ ส่วนเดือนนี้ต้องใส่สีเขียวห่มผ้าเขียวปูที่นอนสีเขียว สีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าพอใส่ได้ สีขาวก็ใช้ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ดินดินร้าย นี่ก็ดินร้ายนะคะ ดินร้ายดินร้ายอ่ะ มา เจอกันเลยนะ แต่ว่า ก็ยังดีกว่าปีจอกุลนะคะ ไปดูไปดูไปดู เลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่งนี่ค่ะ จอกุล อันนี้แม่มันเลยนะ แม่ช่วยลูกอยู่แล้ว อันนี้ตัวแม่เลยค่ะ ไฟ กระทุ้งดินให้ดินแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าระวังมาก ดับ ผังนี้น่าระวังมาก เพราะฉะนั้นคนปีจอกุลไม่ดีเลยสักเดือนเดียว ออนให้ระวังมาตลอดเลย บางท่านคงจะรำคาญออนนะ เพราะออนบอกให้ระวัง ออนไม่รู้ว่าว่าของท่านเนี่ย ของท่านใดจะเจอเมื่อไหร่ ออนไม่ได้เห็นบ้านท่านนะ ถ้าออนเห็นท่านบ้านท่านออนระบุได้เลยนะ ว่าระวังว่าจะเป็นเมื่อไหร่ แต่ถ้าท่านใดที่เกิดปีจอกุลแล้ว หลับเดือนนี้นะ ไปสวรรค์ค่ะ หลับสบายค่ะ อ่ะ นี่นะคะ เอ่อ โยกไปนิดนึง เพราะว่าเลขร้ายเนี่ย มันเป็นดินเนี่ย อันนี้ อันนี้ดินร้าย อันนี้ดินดีนะ แต่ดินเนี่ย พอมันเป็นดินเนี่ย มัน มัน มันช่วยกันกระพือนะ พอมาอันนี้นะ มา มาที่ปีเถาะนะ อันนี้ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าปีเถาะนะ มีร้ายแค่สองเลขนะ แต่ปีเถาะก็ต้องระวังค่ะ เพราะเลขนี้มาสิบสองเดือนแล้วเนี่ย ใกล้จะสิบสองเดือนแล้วมันจะร้ายมากนะคะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านที่ เชื่อออนเนี่ย ก็ระวังต่อไปนะ เชื่อออนเถอะ เดี๋ยวเลขนี้จะถอยหลังวัน ถอยวันที่ตรุษจีนแล้วเนี่ยค่ะ แล้วจะดีเดือนไหนเดี๋ยวออนจะบอกนะคะ เลขนี้เดี๋ยว วันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งก็คืนวันที่สิบ คืนวันที่สามสิบเอ็ดก็เริ่มถอยแล้วค่ะนะ สินแสทั่วโลกนี้ต้องกลัวเลขนี้ค่ะ ใครสินแสคนไหนปีเถาะเดือนนี้นะ <laughs> ไม่ต้องพูดค่ะ สินแสไม่กลัวอะไรเลย กลัวหมายเลขนี้เลขเดียวค่ะ อย่างเช่นออน ออนก็กลัวหมายเลขนี้ค่ะ นะ นี่ผังชะตาเกิดออนนะเนี่ย ออนก็กลัวมากค่ะ กลัวเมื่อเดือนสิงหานี้ ของออนผ่านมาแล้วค่ะ ตอนนี้ออนหมายเลขแห่งชัยชนะด้านการงานแล้ว ออนเปิดร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ร้านยังไม่ค่อยเจ๋งหรอก ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เถาะใส่เสื้อผ้าสีที่ออนบอกนะคะ แล้วก็ นอนแบบที่ออนบอกค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะ ค่ะ ออนไม่ทราบว่า บอกอีกทีก็ได้แล้วกันนะคะ ท่านที่บางท่าน นอนทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงๆนะคะ ที่เป็นกลุ่มตะวันออก ส่วนบางท่านที่เป็นกลุ่มแกนตะวันตก นอนทิศออกเฉียงเหนือกับตกเฉียงใต้ได้สองทิศค่ะ ส่วนท่านที่ไม่ทราบทิศเลย เอียงหัวไปเอียงหัวมา ทั้งตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงใต้และออกเฉียงเหนือได้สามทิศเท่านั้น นอกนั้นร้ายหมดเลยแปดทิศดีแค่สามทิศนะคะ ค่ะ หมุนหัวไปหมุนหัวมาได้ แต่ถ้าอยากจะทราบเรื่องวิธีการคำนวณ ก็ไปตามค้นหาที่ออนลงเยอะๆไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ ต้องจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีผ่านได้ค่ะ อีกแป๊บเดียว อีกอึดใจเดียวจะดีแล้วนะคะ ปีเถาะทั้งหลายค่ะ ระวังป่วยนะคะ เงินหมดช่างมัน เดี๋ยวหาได้ ป่วยนี่ไม่ไหวแน่นะคะ แล้วมันท้อค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดี สุขภาพดีค่ะ